สวัสดีครับ สุดจัดเองนะครับ วันนี้สุดจัด จะพามาโชว์ดวงนะครับ สุดจัดจะมาโชว์เลย ว่า แมวยักษ์เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับสำหรับสุดจัดเนี่ย เพราะว่าสุดจัดไปล่าตัวที่มันยากกว่านี้ใน map อื่นนะ สุดจัดขอวงเล็บนะครับ ใน map อื่น สุดจัดเก็บมาแล้วทุกตัวนะ ตัวที่มันยากๆเนี่ย แมวตัวนี้ได้ข่าวว่าดื้อนะครับ วันนี้สุดจัดก็เลยเปลี่ยนเกมนะครับ มาเป็น Pet Simulator X นะครับ แมวยักษ์สุดจัดจะมาล่าเองนะ สุดจัดจะมาจัดการเองนะครับ ตัวสุดจัดไม่ได้มี game pass อะไรเลยนะครับ เปิด auto ไม่มี skip ไข่ไม่มี เปิดไข่สามใบไม่มีนะครับ วันนี้ แค่นี้เลย super lucky ultra lucky นะครับ สิ่งที่ช่วยได้คือสองอย่างนี้เลย อ่าเปิดไป boost ก็มีน้อยเหลือเกินนะครับ ธรรมดาก่อนนะ สุดจัดขอธรรมดาก่อน แล้วค่อยย้ายไป rainbow นะครับ เอ้ย ค่อยย้ายเป็น golden นะครับ เป็นไง เออ เปิดมาได้สวยนะสุดจัดนะ เปิดมาได้สวย คือแบบ ไม่คุ้นเลยอะ เปิดหนึ่งตัวแล้วกว่าจะเปิดเสร็จทีละใบเนี่ย นานแท้นะสุดจัด <laughs> จะมาล่าแมวยักษ์จริงๆเหรอสุดจัด ไหวปะเนี่ย ฮะ สุดจัดไหวปะเนี่ย เงินมีเท่าไหร่ มีอยู่ประมาณหนึ่งพันล้านนะครับ สุดจัด สุดจัดว่าสุดจัดหวังเยอะเกินไปว่ะ นะ ดูจากทรงหลา เฮ้ย คือแบบ legendary ไม่มาเลยเหรอ สุด เออ สุดจัดถามจริง หรือว่าก่อนหน้านี้มันมาแล้วแต่ผมไม่ได้ดู ใช่ป่ะ อ๋อโอเค ผม auto delete ไว้นะครับ mythic มา สุดจัดค่อยดีใจนะครับ <laughs> ผมว่าสุดจัดไม่น่าไหวว่ะ <laughs> คือแบบขนาดตัวหลักเปิดสามไข่ เปิด auto เปิด skip บางที่ mythic ล่อไปหนึ่งร้อยตัวสองร้อยตัวกว่าจะมา แล้ววันนี้คือแบบสุดจัดไม่มี game pass อะไรเลย สุดจัดบอกว่าสุดจัดของจริงก็ของจริงไง อย่าเถียงดิ สุดจัดจะทำให้ดู แมวยักษ์ตัวนี้มันก็แค่แมวธรรมดา แค่ตัวมันใหญ่กว่านิดนึง เออ เดี๋ยวสุดจัดเอาจริงให้ดูนะ สุดจัดอะของจริง แต่ map ที่สุดจัดไปเล่นอะมันคูณสิบ luck เลยนะสุดจัด สุดจัดรู้ตัวป่ะ ก็สุดจัดเอาดวงจาก map นู้นมาอยู่ใน map นี้ไง เออ เดี๋ยวโชว์ให้ดูไม่ต้องพูดเยอะ เออ ไม่ต้องแพร่มนะ ไม่ต้องแพร่ม <laughs> คุยคุยกับตัวเองซะแล้วนะครับ ล่าสุดคือคุยกับตัวเองแล้ว ผมจะหลุด สุดจัดคิดว่า สุดจัด น่าจะต้องย้ายตู้นะ ดูจากสถานการณ์เนี่ยสุดจัดไม่ค่อยไหวสักเท่าไหร่ <laughs> เดี๋ยวเขามาเป็นตู้โกลเด้นบ้างนะครับ สุดจัดไม่ทนละ ตู้ธรรมดาเนี่ย เออถ้าผมเปิดตู้โกลเด้นมันก็ เท่ากับว่าเอาเงินมาทิ้งเลยนะครับ <laughs> แป๊บแป๊บเหลือหกร้อยล้านแล้ว ใช่ไหมเหลือหกร้อยล้านเลยใช่ไหม โอ้ อามามาตู้เดิมกลับมาตู้เดิม สูตรจัดไม่ต้องใช้สูตรอะไรเลยนะครับที่แบบยืดหน้าจอเนี่ยอะไรไร้สาระนะครับ ที่มาใช้สูตรแบบยืดหน้าจออ่ะ โอ้โหสูตรมั่วซั่วเกินยืดหน้าจออ่ะ สูตรจัดไม่ต้องนะครับสูตรจัดเนี่ยดวงดีอยู่แล้ว ตอนนี้สุดจัด เกิดคำถามในใจนะครับว่า สุดจัดมาทำอะไรที่นี่นะครับ <laughs> สุดจัดมาผิดแมปหรือเปล่าสุดจัดถามกับตัวเองอย่างนี้นะครับ สุดจัด มาทำไม เฮ้ยคือแบบมันยากจริงเว้ยคือแบบ เออคือแบบคือแบบเลยอะ คือแบบเข้าใจปะคือแบบคือแบบอะ <laughs> ภาษาอะไรนี่ สายฟรีอยู่ไม่ได้นะผมบอกเลยเกมนี้ อยู่ยากจัด อยู่ยากเกิน อย่างน้อยเลยนะครับ น่าจะต้องมีแบบเปิดออโต้นะครับ หนึ่งใบแบบเปิดออโต้อะอย่างน้อยๆเลยนะน่าจะต้องมี <laughs> เห็นใจสายฟรีว่ะคือแบบ ยากแท้ กว่าจะเปิดได้แต่ละฟองเนี่ยดูดิ นานจัด สุดจัดบอกแล้วไงสุดจัดมาผิดแมปนะครับ <laughs> สุดจัดไม่น่ามาเลย ตอนเปิดคลิป สุดจัด พูดเยอะไปนะครับสุดจัดขอโทษด้วยนะครับ สุดจัดคิดว่า เอ่อสุดจัดไม่เหมาะกับแมปนี้นะครับสุดจัด สุดจัดสุดจัด ไม่ ตู้เนี้ยสุดจัด <laughs> แมวยักษ์อะสุดจัดเลยนะครับ สุดเกินสุดจัดยอมเลยอะ สุดจัดคิดว่าสุดจัดดวงดีมาตลอดนะครับ สุดจัดมาเจอตู้นี้คือแบบ สุดจัดทำอะไรไม่ถูกเลย สุดจัด สงสัยเหมือนกันนะครับว่า มันมีจริงๆใช่ไหมแมวยักษ์ในตู้อะ ไม่ใช่มีแค่รูป ใช่ไหม มันมีตัวตนมันมีชีวิตจริงๆใช่ไหม <laughs> สุดจัดเริ่มจะสงสัยทุกอย่างแล้วนะครับตอนนี้อุ้ย สุดจัด สุดจัดได้ mythic ตัวแรก สุดจัด เป็นไงก็บอกแล้วของจริงของจริงก็ไม่พูดเยอะนะครับ สุดจัดอ่ะสุดจัด อ่ะต่อต่อต่อนะครับเหลืออีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดล้านนะต่อต่อ ของจริงป่ะ ไม่ไหนโม้เออ ทีนี้ก็เหลือแค่ตัวยักษ์นะครับ ปากดีนะสุดจัดอ่ะปากดี สักมัดสบอนะสักมัดสบอ เหลืออีกสามตัวสุดท้ายนะสุดจัดสามสี่ตัวสุดท้ายมิติกจะมาเพิ่มหรือเปล่า ฮะสุดจัดเอายังไง เองจะเอายังไงสุดจัด ตัวสุดท้ายแล้วนะสุดจัด โอ้โห ได้แค่ตัวเดียวเองเหรอสุดจัด ไหวหรือเปล่า ไหนบอกว่าของจริงอ่ะ โอ้โหได้แค่ตัวเดียวเอง กระจอกว่ะสุดจัด ไหนบอกว่าดวงดีโอ้ที่ไหนได้คือแบบ เกลือไม่แตกต่างกันเลย <laughs> สุดจัดบอกเลยของจริงนะตู้นี้อ่ะของจริง แมวยักษ์กระโหลงโป้ง นะสุดจัดไม่ค่อยจะชอบสักเท่าไหร่หรอก เพราะว่ามันกระโหลงโป้งนะครับถ้าสุดจัดชอบเนี่ย สุดจัดก็สุ่มได้อยู่แล้วเอออันนี้สุดจัดไม่ได้ชอบนะ สุดจัดก็เลยไม่เอาไม่ได้หาไม่ได้สุ่มเออ สุดจัดก็น่าจะต้องแค่นี้นะสุดจัดไม่เอาละสุดจัดเหนื่อยละ <laughs> ผมเป็นอะไรนี่ เหลือจะเชื่อจัดจัดสมองเบลอละนะครับรับบทเป็นสุดจัดเนี่ยสมองเริ่มจะเบลอละ ก็อย่างที่เห็นไปนะครับว่าผู้เล่นใหม่คนที่ไม่มี game pass อะไรเลยสักอย่างจะเปิดสามไข่เปิด auto เปิดไข่ skip ยากจริงๆนะครับ สำหรับ map map นี้ ยากมากเลยทีเดียวนะครับ สุดจัด คิดว่า คลิปนี้สุดจัดจะมาแค่ ลองเชิงเท่านั้นนะครับสุดจัดจะไม่ได้มาสุ่มแบบจริงจังอะไรเลย เพราะว่ามันยากเกินไปนะครับสุดจัดลำบากเกิน สุดจัดคิดว่าสุดจัดสู้ชีวิตแล้วนะครับแต่ตู้นี้สู้สุดจัดกลับนะครับ <laughs> สุดจัดขอยอมแพ้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมสุดจัดมาถึงตอนนี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปละ บายเป็นไงสุดจัดก็เล่นกล้องเป็นน่ะ ของจริงสุดจัดเนี่ย